สวัสดีครับ ลองเสียง Guild นะครับ GAD-JF สามสิบ นะครับ เป็น Guild GAD ยุคแรกครับ pickguard ใสนะครับ เป็น All Solid ไม้หน้าเป็น Solid Spruce นะครับ ส่วนไม้ข้างไม้หลังเป็น Solid Flame Maple นะครับ ลายสวยนะครับ Bridge กับ fingerboard เป็น Ebony นะครับดูสภาพนะครับ ไม้หน้ามีรอยบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีรอยหนักอะไรนะครับ มีขอบซาโฮนิดนึง แล้วก็ตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ไม้หลังไม้ข้างสวยเลยนะครับ หลังคอ ก็สวยนะครับ เดี๋ยวลองซาวดูนะครับ ว่าเสียงดีนะครับ Guild ยุคนี้นะครับ เสียงดีเลยครับ ใครชอบก็จัดไปนะครับ หายากนะครับ รุ่นนี้เป็นเจนแรก มาพร้อมเคสนะครับ เคส Guild แท้นะครับ ใครชอบจัดไปครับ